ห้องใต้หลังคา พิธีเรียกคำตอบ เรื่องราวเกิดขึ้นในบ้านทรงปัญญาเก่าแก่ชานเมือง ที่ถูกเรียกว่า บ้านไม่มีเงา เพราะผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้จะรู้สึกว่าเงาของตัวเองดูเลือนรางและจางหายไปเสมอ บ้านหลังนี้ถูกทิ้งร้างหลังจากเกิดเหตุการณ์ปริศนาที่ลูกสาวเจ้าของบ้านหายตัวไป นิน หญิงสาวผู้มีความสามารถพิเศษในการเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น ตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ในราคาถูกมากเพื่อใช้เป็นสตูดิโอทำงานศิลปะ เธอสนใจในประวัติศาสตร์ของบ้านและเชื่อว่ามีบางสิ่งต้องการสื่อสารกับเธอ สิ่งแรกที่นินค้นพบคือห้องใต้หลังคาที่ถูกปิดตายและถูกตอกตะปูไว้แน่นหนา เมื่อเธอพยายามเปิดเข้าไปเธอสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่รุนแรงกว่าส่วนอื่นๆของบ้านภายในห้องใต้หลังคามีเพียงความมืดมิดและกลิ่นอับชื้น พร้อมกับมีวงแหวนหินขนาดใหญ่ที่ถูกแกะสลักเป็นรูปใบหน้าบิดเบี้ยววางอยู่ตรงกลางห้อง พิธีกรรมที่ถูกทิ้งไว้ นินค้นพบสมุดคู่มือโบราณที่ซ่อนอยู่ในช่องลับของผนังห้องใต้หลังคา สมุดเล่มนี้เขียนด้วยภาษาที่อ่านยาก แต่มีภาพประกอบเกี่ยวกับพิธีเรียกคำตอบ พิธีกรรมที่ใช้ในการสื่อสารกับผู้ที่หายไปหรือวิญญาณเพื่อขอคำตอบเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่สามารถหาได้ในโลกปัจจุบัน โดยมีวงแหวนหินเป็นสื่อกลางในการดึงวิญญาณให้ปรากฏ ในพิธีนี้ผู้ทำพิธีต้องใช้น้ำตาของผู้สูญเสีย เส้นผมของผู้ตาย และความเงียบงันที่สมบูรณ์เป็นเครื่องเซ่น และต้องทำในคืนข้างแรม 15 ค่ำเท่านั้น นินเริ่มรู้สึกผูกพันกับเรื่องราวการหายตัวไปของลูกสาวเจ้าของบ้าน และต้องการหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอแน่ เธอจึงตัดสินใจทำพิธีกรรมนี้ในคืนข้างแรม 15 ค่ำที่กำลังจะมาถึงโดยที่เธอไม่ได้บอกใครเลย การปรากฏตัวของเงาที่ไม่มีเงา เมื่อคืนข้างแรม 15 ค่ำมาถึงนินเตรียมข้าวของตามคู่มือโบราณ เธอจุดเทียนเล่มเดียวกลางวงแหวนหิน และเริ่มสวดคาถาที่อยู่ในสมุดคู่มือ เสียงสวดมนต์ของเธอแผ่วเบาแต่ก้องกังวานในความเงียบงัน ทันใดนั้นวงแหวนหินก็เริ่มส่องแสงสีฟ้าจางๆ และความเย็นยะเยือกก็เข้าปกคลุมทั้งห้องนินรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังเธอ แม้จะไม่มีเงาของใครเลยก็ตาม แล้วเธอก็เห็นมัน เงาที่ไม่มีเงา มันเป็นรูปร่างของเด็กสาวคนหนึ่งที่ดูซีด